ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ นักข่าวดังเผยความคืบหน้าลิเวอร์พูลต่อสัญญา 3 สตาร์ประจำทีม เดวิดออสตินตอบคำถามแฟนๆบนเว็บไซต์โดยได้ให้ความเห็นในคำถามที่ว่ามีข่าวอะไรเกี่ยวกับลิเวอร์พูลและความคืบหน้าเรื่องสัญญาของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์บ้างไหม โดยออสตินเผยว่าผมไม่คิดว่ามันมีความคืบหน้าอะไรในเรื่องนี้ก่อนถึงตอนจบปี 2023 และเท่าที่ผมรู้ตลอดเวลาที่ผ่านมาแผนของทุกฝ่ายก็คือการคุยถึงเรื่องนี้พอเข้าสู่ปีใหม่ ซึ่งตอนนี้เราก็เข้าสู่ปีใหม่กันแล้ว ดังนั้นผมเลยคิดว่าหลังจากนี้มันคงจะมีการเจรจากันบ้าง แม้ว่าช่วงเดือนมกราคมนี้น่าจะเป็นช่วงตลาดที่ค่อนข้างเงียบสำหรับที่แอนฟิลด์แต่มันก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ง่ายที่สุดที่จะเริ่มคุยเรื่องการย้ายทีมอยู่แล้ว และรายของซาร่าเขาก็กำลังมุ่งมั่นกับการเล่นแอฟคอนอยู่ ทั้ง 3 คนต่างก็เป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลและนั่นทำให้มันเป็นสถานการณ์ที่สำคัญมากๆ จริงอยู่ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับพวกเขาที่เข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายของสัญญาแล้ว แต่ในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจัดการเรื่องสัญญาได้ดีเลยทีเดียว และผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้ดีอีกครั้งกับกรณีนี้ แต่เบื้องบนของสโมสรก็เปลี่ยนไปนิดหน่อย กับการที่ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดและจูเลียน วอร์ดย้ายออกไป และยอร์กชมัตเคอร์เข้ามาแทน เมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ทีมจากซาอุดิอาระเบียพยายามเดินเรื่องอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ากรณีของซาร่าจะเป็นกรณีที่มีความไม่แน่นอนมากที่สุด และคาดเดาได้ยากที่สุดว่าบทสรุปจะเป็นยังไง แต่ก็เหมือนกับที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าหลายอย่างมันบอกเป็นในว่าซาร่ายังอยากเล่นเกมฟุตบอลระดับสูงในทวีปยุโรปกับลิเวอร์พูลต่อไป ดังนั้นไม่ได้หมายความว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะย้ายออกจากทีม ช่วงเวลาต่อจากนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเลย เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ ปราการหลังลิเวอร์พูลเผยว่าโอลิวิเย ชิรูอดีตกองหน้าของเชลซีและอาร์เซนอลเป็นคู่ต่อสู้ที่รับมือได้ยากลำบากที่สุดสำหรับเขา ชิรูถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ underrate ที่สุดของยุโรป แม้ว่าเขาจะเคยคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก ฟุตบอลโลกและยูโร นอกจากนี้ยังทำลายสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลกับทีมชาติฝรั่งเศสของเธียรี่ อองรี อย่างไรก็ตามฟาน ไดค์ตระหนักดีถึงประสิทธิภาพของกองหน้าวัย 37 ปี โดยเขาให้สัมภาษณ์กับฟรองฟุตบอลว่า ใครคือนักเตะที่รับมือได้ยากที่สุด โอลิวิเย ชิรูครับ ทุกครั้งที่คุณคิดว่าคุณเอาเขาอยู่ คิดว่าประกบเขาได้ดีแล้ว แต่เขายังสามารถที่จะทำประตูด้วยหนทางใดหนทางหนึ่ง ไม่ว่าจะใช้ศีรษะใช้เท้าหรือว่าใช้เข่าของเขา เขามักจะทำประตูใส่ผมได้บ่อยๆ นอกจากนี้ฟาน ไดค์ยังยกเซคิโอ อาเกโร เออร์ลิง ฮาแลนด์กับกาเบรียล เชซุสว่าเป็นอีก 3 คนที่รับมือได้ยากด้วย พวกเขาทำให้คุณต้องเจอกับเกมที่ยากมากๆ เวลา 1 ปี เจอร์เก้น คล็อปป์และลิเวอร์พูลเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง 14 มกราคมปีก่อนสิ้นเสียงนกหวีดที่อเมริกันเอ็กเพรสสเตเดียม เจอร์เก้น คล็อปป์ถึงขั้นเอาสองมือประกบ และก้มหัวลงเพื่อสื่อภาษากายขอโทษไปยังเดอะค็อป มันเป็นเกมที่เขาให้นิยามว่าเลวร้ายที่สุดในอาชีพการคุมทีม ลิเวอร์พูลเล่นได้อย่างย่ำแย่แนวรับเปื่อยยุ่ย แดนกลางเล่นเอื่อยเฉื่อย และเกมรุกไร้ซึ่งความเฉียบคม แม้มีการเปลี่ยนตัวช่วง 20 นาทีสุดท้าย แต่เกมมันได้บทสรุปไปเรียบร้อยแล้ว จบเกมนั้นลิเวอร์พูลแพ้ไบรตัน 0-3 อันดับบนตารางพรีเมียร์ลีกรั้งที่ 9 และตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอล 16 คะแนน มันเป็นการเจอกันของทีมที่มีระเบียบมากๆ กับทีมที่ไม่มีระเบียบเท่าไหร่นัก มันเป็นเกมที่แย่มากๆ คล็อปในวันนั้นตกเป็นประเด็นร้อนเรื่องอนาคตการคุมลิเวอร์พูลแทบเรียกได้ว่าเป็นวิกฤตมากสุดในรอบ 7 ปีกับการคุมทีมทีมนี้ ความจริงเขาไม่ควรต้องเจออะไรแบบนั้นเลย หากมองถึงสิ่งที่เขาเคยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจนได้รับเครดิตมากล้น อย่างไรก็ตามคล็อปที่เคยแลดูหมดสภาพเมื่อ 12 เดือนก่อน กลับทำผลงานยอดเยี่ยมราวกับว่าทุกอย่างที่เขาแตะต้องกลายเป็นทองไปเสียหมด คล็อปได้ผลการแข่งขันที่ต้องผ่านการเปลี่ยนตัวสำรองปรับแท็กติกระหว่างเกมแยบยลและเป๊ปลินเดอร์มือขวามักมีไอเดียอะไรใหม่ๆ จนเป็นส่วนสำคัญ ทุกอย่างเริ่มต้นตอนเดือนเมษายน 2023 กับการตัดสินใจเปลี่ยนเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนรับบทแบ็คขวาไฮบริด ก่อนที่ภารกิจการชุบชีวิตลิเวอร์พูลคืบหน้ามากขึ้นช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา สโมสรใช้เงินไป 145 ล้านปอนด์ไปกับการบูรณะแผงกลาง มีการนำนักเตะและสตาฟสายเลือดใหม่เข้ามาสู่ทีม คล็อปใช้คำว่าลิเวอร์พูล 2.0 เพราะเขาอยากให้ทีมชุดนี้ถูกมองว่าเป็นทีมใหม่ไปเลย และไม่ควรมีอะไรหลงเหลือมาจากฤดูกาลก่อนที่เต็มไปด้วยเรื่องร้ายๆ หลังจากได้พักผ่อนฟื้นฟูกันเต็มที่ตอนปิดฤดูกาลและดำเนินการในช่วงปรีซีซั่นได้ตามที่คล็อปต้องการ เขาก็ทำการปรับเปลี่ยนทีมมากกว่าครั้งไหนๆเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากขุมกำลังขนาดใหญ่อย่างเต็มที่ การที่ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลต้องลงเล่นยูโรปาลีกก็มีส่วนที่นำไปสู่เรื่องนั้นเช่นกัน ความเชื่อมั่นในตัวดาวรุ่งได้รับผลตอบแทนที่ล้ำค่า จาเรลคอนซ่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม คอเนอร์แบดดี้สลัดทิ้งอาการเจ็บดูวูบวาบตรงกราบขวา และคล็อปก็มีความมั่นใจกับการเปลี่ยนตัวมากขึ้น แม้ว่าจะมีช่วงที่ลิเวอร์พูลเจอกับสถานการณ์ที่ยุ่งยาก ทั้งจากเรื่องอาการบาดเจ็บ ใบแดงและ VAR แต่คล็อปยังทำทีมด้วยความมั่นใจ เขามองหาทางแก้ปัญหามากกว่าการหาข้อแก้ตัว เวลามีการพูดถึงคล็อปหลายคนมักมองถึงการบริหารคนและบุคลิกของเขา เช่นการกอดกับลูกทีมแบบเต็มที่และการเหวี่ยงกำปั้น แต่ในด้านแท็กติกเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมและมีความแปลกใหม่เช่นกัน จนทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสไล่ล่าแชมป์อีกครั้ง เขากลับไปเป็นคนเดิมและกลายเป็นคนที่เปลี่ยนเกมได้ดีที่สุดของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเข้าสู่ช่วงพักเบรกฤดูกาล 2023-2024 ด้วยการนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมีโอกาสสูงที่จะเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับเป็นเต็ง1ยูโรปาลีกและผ่านเข้ารอบ4บอลถ้วย FA ครับ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่ไบรตันวันนั้นเป็นเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ความคับข้องใจของเฮนโดขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ จอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกองกลางกัปตันลิเวอร์พูลกับประสบการณ์เลวร้ายกว่า 6 เดือนที่ซาอุดิโปรลีกจนคิดดิ้นย้ายกลับมาค้าแข้งในยุโรปอีกครั้งทอล์กสปอร์ตนำเหตุผลทุกประการมาตีแผ่กัน เฮนเดอร์สันย้ายจากแอนฟิลด์ไปเล่นที่อัลอิตติฟากด้วยสนนราคา 12 ล้านปอนด์เมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนเวลานี้อะไรอะไรไม่เป็นดังคาดของกองกลางวัย 33 ปี เข้าใจว่าตอนนี้เฮนโดกำลังวิ่งเต้นขอย้ายออกจากซาอุดิอาระเบียจะแบบใดก็ได้ทั้งขายขาดหรือแบบยืมตัวช่วงตลาดมกราคม 2024 เฮนเดอร์สันยินดีพิจารณาทุกข้อเสนอจากค่ายพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงสโมสรใหญ่อื่นของยุโรปไม่ว่ายูเวนตุส บาเยิร์นมิวนิกและเลเวอร์คูเซน เหตุผลสำคัญที่กองกลางมาดผู้นำอยากถีบตัวเองพ้นจากตะวันออกกลางคือความกังวลเรื่องหลุดโผทีมชาติอังกฤษไปเตะยูโร 2024 รอบสุดท้ายเมื่อไกลหูไกลตาผู้จัดการทีมแกเรต เซาเกตแม้ท่าทีจากอัลอิติฟากไม่ต้องการขายขาดกัปตันของพวกเขาแต่การย้ายแบบยืมตัวก็ดูไม่น่าเป็นไปได้เพราะค่าจ้างที่รับอยู่ซาอุแพงเกินสโมสรยุโรปจ่ายไหวแล้วอีกเรื่องสำคัญที่เบนจาคอบวงในใกล้ชิดนักเตะกล่าวอ้างว่าคือปัญหาของเฮนเดอร์สันคือสภาพอากาศที่ตะวันออกกลางรุนแรง อุณหภูมิเมื่อลงเล่นให้อัลอิติฟากคืออีกหนึ่งปัจจัยคุณไปถามเรื่องดังกล่าวกับผู้เล่นซึ่งย้ายจากยุโรปสู่ซาอุดิอาระเบียได้ทุกคนล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันอาศัยความอุตสาหะเป็นพิเศษ ปัจจุบันสภาพอากาศของซาอุถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วแต่หากย้อนไปตอนเฮนเดอร์สันร่วมงานแรกๆอุณหภูมิระดับ 40 องศาเซลเซียสมันยากที่จะเล่นฟุตบอล การใช้ชีวิตก็เป็นอีกปัจจัยเช่นกันต่อให้เมืองดัมมามที่สโมสรตั้งอยู่จะห่างจากบาเรนซึ่งมีการเปิดกว้างทางวัฒนธรรมมากกว่าเพราะจำหน่ายเบียร์ได้แต่มันก็ห่างไปเกือบ100 กิโลเมตรแบบขับรถข้ามอ่าวเปอร์เซียเหนือสิ่งอื่นใดเฮนเดอร์สันกังวลเรื่องผลงานของเอติฟาร์กที่ยังไม่ฟื้นจนอนาคตเฮดโค้ชสตีเวนเจอราร์ดสั่นคลอนส่วนมือขวาอย่างเอียนฟอสเตอร์เวลานี้ลาออกจากทีมสตาฟไปเป็นเฮดโค้ชพรีมัต สัญญาณค่อนข้างชัดเจนว่าหากมีข้อเสนอยืมตัวที่น่าสนใจเข้ามาเฮนโดพร้อมกระโจนคว้าทันทีไม่เกี่ยงยืมตัวหรือซื้อขาด แล้วมันสวนทางจุดยืนสโมสรที่อยากเก็บรองกัปตันทีมชาติอังกฤษเอาไว้พ้นตลาดมกราคม 2024 ดังนั้นหากอยากย้ายออกจริงไม่เพียงต้องผลักดันให้มันเกิดขึ้นเผลอๆอาจจะต้องเจรจาต่อรองเองด้วยเพราะเวลานี้เฮนเดอร์สันเป็นเอเย่นให้แก่ตัวเอง ย้อนกลับไปเมื่อครั้งเฮนเดอร์สันร่วมงานทีมแรกๆอุปกรณ์ออกกำลังกายพื้นฐานในยิมสโมสรยังไม่ครบด้วยซ้ำใช้เวลาสำรวจ 4 วันเฮนโดก็กดดันต้นสังกัดให้สร้างห้องออกกำลังกายใหม่ มองทางหนึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพอย่างสูง แต่สำหรับผู้เล่นคนอื่นๆในทีมจะคิดอย่างไร หากอยู่ดีๆผู้เล่นจอมเจ้ากี้เจ้าการ จะเปิดตูดทิ้งทีมเสียดื้อๆอีกประเด็นคือเรื่องผู้ชมเกมของซาอุดิโปรลีกค่าเฉลี่ยต่ำกว่าเมื่อครั้งเล่นให้ลิเวอร์พูล 9-10 เท่า ดังนั้นความกระตือรือร้นสร้างผลงานมันต่ำ ผู้ชมเฉลี่ยของเอติฟาร์ราว 7,000 คน มันต่างกันมากหากเทียบกับลิเวอร์พูลส่วนเกมเยือนสังกัดปัจจุบันของเฮนเดอร์สันมีกองเชียร์ตามไปให้กำลังใจอย่างมาก 1,000 คน มีบันทึกชัดเจนการไปเยือนทีมอัลฮาซิมเมื่อฤดูกาลก่อน 250 คน ส่วนฤดูกาลปัจจุบันเพิ่มมาที่ 700 คน เห็นตัวเลขอาจขี้เหร่แต่เพราะซาอุดิโปรลีกกำลังเติบโต ต้องติดตามพัฒนาการใน 3-4 ปีข้างหน้าด้วย ก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมบรรดาทีมในซาอุยอมจ่ายแพงซื้อจ้างผู้เล่นดังมาเสริม เพราะการเติบโตของลีกแม้สักนิด คือการสร้างความแข็งแกร่งระยะยาว แต่นั่นไม่ใช่ฟุตบอลระดับที่เฮนเดอร์สันเคยเล่น นั่นจึงเป็นเหตุให้ต้องรีบเผ่นให้เร็วที่สุด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ